พาหุเทว มนุสสา จา มังคลานิอาจินตยุง อากังขมานะโสทานัง โพหิมังคารมุตตมัง บุคคลผู้หนึ่งได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า หมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มุ่งหมายความเจริญก้าวหน้าแล้ว แต่สิ่งใดเล่าคือมงคลอันแท้จริง ขอพระองค์ทรงบอกทางมงคลอันสูงสุดเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสตอบดังนี้ว่า อาเสวนาจะภารานัง การไม่คบคนพาล ปัณฑิตานัญจะเสวนา การคบบัณฑิต ปูชาจะปูชนียานัง การบูชาต่อบุคคลที่ควรบูชา เอตัมมังคลมุตตมัง กิจเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด ปฏิรูปเทสวาโส จา การอยู่ในประเทศอันสมควร พุทธกตปุญญาตา การเป็นผู้ทำบุญไว้ในการก่อน อัตตสัมมาปณิทิจา การตั้งตนไว้ชอบ เอกัมมังคลมุตตมัง กิจเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด พาหุสัจจัญจา การเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมาก สิปัญจา การมีศิลปวิทยา วินโยจะสุสิกขิโต วินัยที่ศึกษาดีแล้ว สุภาษิตาจยาวาจา วาจาที่เป็นสุภาษิ เอตัมมังคลมุตตมัง กิจเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา พุทธทารัสสะสังฆโห การสงเคราะห์บุตรและภรรยา อนาคุราจกัมมันตา การงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสน เอตัมมังคลมุตตมัง กิจเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด ทานัญจา การบำเพ็ญทาน ธรรมจริยาจา การประพฤติธรรม ญาตกานัญจะสังฆโห การสงเคราะห์หมู่ญาติมิตร อานาวัสสานิกัมมานิ การงานอันปราศจากโทษ เอตัมมังคลมุตตมัง กิจเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด อารติวิรติปาปา การงดเว้นจากบาปกรรม มัชฌปานาจะสัญญโม การเหนี่ยวรั้งใจไว้ไม่ดื่มน้ำเมา อัปปมาโทจะธัมเมสุ การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย เอตัมมังคลมุตตมัง กิจเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด คารโวจา ความเคารพอ่อนน้อม วาโตจา ความอ่อนน้อมถ่อมตัวไม่เย่อหยิ่ง สันตุฏฐีจา ความสันโดษยินดีในของที่มีอยู่ กตัญญูตา ความเป็นคนกตัญญู กาเรนะธัมมัสสวนัง การฟังธรรมตามกาล เอตัมมังคลมุตตมัง กิจเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด ขันติจา ความอดทน โสว จัสสตา ความเป็นคนว่าง่ายสอนง่าย สมณานัญจะทัสสนัง การได้พบสมณะผู้สงบจากกิเลส กาเรนะธัมมสากัสสา การสนทนาธรรมกันตามกาล เอตัมมังคารมุตตมัง กิจเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด ตะโปจา มีความเพียรเผากิเลส พรหมจริยัญจา การประพฤติพรหมจรรย์ อริยสัจจานะทัสสนัง การเห็นอริยสัจ นิพพานะสัสสิกิริยาจา การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เอตัมมังคลมุตตมัง กิจเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลาย ถูกต้องแล้วไม่หวั่นไหว อโศกังเป็นจิตไม่เศร้าโศก วิรัชชังเป็นจิตไร้ธุลีกิเลส เขมังเป็นจิตอันเกษมสาร เอตัมมังคลมุตตมัง จิตเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพะธรรมปราสิตา สัพพะทะโสทิงคัสสันติ ตันเตสังมังคลมุตตมัง หมู่มนุษย์ทั้งหลาย ถ้าได้กระทำมงคลทั้งสามสิบแปดประการนี้ ให้มีในตนแล้ว จะเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ ในที่ทั้งปวง ย่อมถึงความสวัสดีในทุกสถาน ทั้งหมดนี้เป็นมงคล คือเหตุให้ถึงความเจริญก้าวหน้า อันสูงสุดของมนุษย์ทั้งหลายโดยแท้